โอเคครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับนะวันนี้ก็มาพบกับผมนายบูมกับเกม Hero of New Earth นะครับหลังจากที่ว่าพร้อมพูไปตั้งนานลืมกดท้ายครับ อ้าวสุดยอดครับ <laughs> สุดยอดครับมาถึงก็ <coughs> ดึงกันไปเองแล้วเอาหลังจากเมื่อกี้ลืมกดท้ายครับไอ้ยาพลาดช็อตมันไปเลยครับไล่ช็อตครับ ตอนนี้ทีมเราก็อยู่ในสถานการณ์ที่ว่ากำลังเครียดอยู่ครับพี่น้องนะ ก็ตอนนี้กับทีมผมนี่มีแพบเบิลครับมีคลิงไหมวะมีมาสเตอร์อาร์มมีวาเดนครับมีสเกลครับ กวางนู้นนี่มีโฟร์เกนอาร์เชอร์มีเดี๋ยวใจก่อนครับ มีโฟร์เกนอาร์เชอร์มีกันเล็ดกับมีอารูนาครับมีชิไมเม็ดครับ อ้าวตายใช่ไหมล่ะกูไปไม่ทันครับมีอารูนามีโครโนสครับมีพับเพตมาสเตอร์ครับนะ <coughs> ทำมือได้มั่งนี่ทำมือได้มั่งนี่เอามือดิเอามือดิรอมันก้าวมาก่อนครับ ทีมผมนี่เอจิร้อยครับนะ เอจิเพียบครับรับรองเลยนี่ อ้าวไปแล้วล่ะครับ สเกาเป็นอะไรนักหน้ามึงเหรอ คือจอไปเพื่อนดึงวะ โอ้ ร้อยจริงอะสเกากู
ใครทำลิงตายรีบซื้อนะ
ใครดำลิงใต้รีบซื้อวะ
พี่บอลจำเป็นด้วย แกหน่อยดิ
โอเคครับ ทีมผมนี่ไอ้ แครี่เยอะครับนะแครี่เยอะครับต้องรับประกันไว้ว่า
เยี่ยม
เซิร์ฟไทยกับโพดครับนะ คนไทยนี้เล่นโนตเปครับ AGC ตัวก็ทำได้ครับนะไม่ได้ด่านี่จมครับเนี่ย ทีมผมนี่แครี่เยอะครับเกิดตีนี่รู้เรื่องเลยครับถ้าไม่เกิดนี่อีกเรื่องนะ <laughs> เฮ้ยโอ้ยโดนตีกึ่งรอดกลับบ้านดีว่าบันนี้ มันบอกลบกูได้นะว่าโอ้เริ่มมีการปะทะคารมกันแล้วครับนี่ความมันของ HON ก็คือบันนี้ครับมันเปิดไม่ได้ครับมันร้อยครับ เอาติดไอ้ร้อยนี่ เอาที่ไม่ตายที่ไม่ไหวตูเก้บันนี้อ๋อโดนอันติ ว่าติดไอ้ได้สักทีครับ เฮ้ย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  เฮ้ย เอาตัวปลอมมันเจาะตัวปลอมทีเดียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปดิเว้ย มันบื้อวะมึงเอาบื้อวะ อ๋อแม่เอ้ย ทำไมได้ไม่ได้เลยกับตานี่ครับ ทีมันร้อยเลยเองครับ <coughs> แต่บือ damage มันลดน้อยปะเนี่ยว่าผมไม่ได้เล่นนานแล้ววะ มันลดน้อยจริงนะพี่น้อง โอ้ยชาแซบแซบอย่าไปเอามึงแซบ อ๋อเมื่อกี้การเล่นมันตีใส่ผมอ๋อไม่ได้เล่นนานหมื่นนิดนะ ก็ไม่ได้เล่นนานจริงครับผู้ชมนะ อยู่กัน กี่เดือนแล้วไม่ได้เล่น นี่โหลดแบตนี่ประมาณครึ่งชั่วโมงครับผมโหลดแบตครึ่งชั่วโมงครับด้วยความที่ว่าไม่ได้เล่นนานเกินครับ อ้าวที่ไม่แล้วไปแหละกับคนหนึ่งครับ อ้าวไปนู่นเลยมึงอะ เห็ดปลอมโอ้ยย่ามันตีกูเจ็บใช่ไหม เฮ้ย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 โอ้โหโอ้โหต้องตีเกือบตายครับแกตายครับแกนอนยาวพนันในสุดยอดสเกล ร้อยจริงครับพี่น้อง <coughs> ขยายหลังครับ โดนดีนี่รู้เรื่องเลยครับจะทำอะไรพวกกูวะเห็นไหมโดยความที่มี skill ครับนะ นี่ครับการปะทะคารมกันของเกมนี้ครับสุดยอดครับโอ้ยโดนทีนี่ขี้แตกเลยกู เนี่ยเกม HON เนี่ยครับจุดเด่นมันอยู่วันนี้นะพี่น้อง ไม่ตีเป็นนี่ตีหลุนดิง ความมันไม่อยู่ตรงนี้ครับปั๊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 บนอนยาววันนี้มีการปะทะคารมกันในเกมครับนี่นะทำให้เกมนี้เข้มข้นดูเดือดครับพี่น้องนี่ก็บ้าจังเลยเว้ยเฟสจัง ผมรอเขาประมาณอ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวางเว้ย ไปดีไม่ได้วินวอล์กกลับแล้วมึงอ้าวที่ไม่ละโอ้ยแม่เอ้ยโดนสักทีแล้วรู้เรื่องเลยกูตายแน่นอนครับกูตายแน่นอนมีสตันมีอะไรไหมมีอะไรไหมตายว่าทีนี้เอ้ยแต่ว่าสตันในเบิร์นได้นะเมื่อกี้ ไม่ปืนกับโอ้ยิงไปครับแครี่ครับแครี่ตั้งเปครับแครี่ตั้งเปแครี่ที่ตัว ให้มันรู้ว่าทีมโม่มันแครี่ที่ตัวเหตุพร้อม
Like to squish fleshy people like you. You wouldn't like me when I'm angry.
ทีมเรานี่ carry ที่ตัวครับเกิดที่ตัวก็โอเคแล้วครับ พวกไม่ต้องเกิดอะไรครับ เห็นว่าเขาเรื่องมาเราก็เลือกตัวตันมาให้เขาบ้างนี่ ไม่ใช่ต้องบวกอะไรมากมายครับ นี่มีสกงสเก้านี่นะเอาชาเห็นปอมโดนตีที่ขี้แตกจริงเอา โยนเลยนี่บันนี้ <laughs> ไอชาไอชา อู้ชาเจ็บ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  แล้วปืนกูทำไม่ได้นี่ เฮ้ย อะไรวะ ใจมึงอะ เฮ้ยเฮ้ยวางโดนนะ3 2 1รีบมานาก่อนครับ โอ้ยทีเดียวตายเลยเว้ยเฮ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 ้ย ไอ้ห้องเอาเปลจริงไงเหยียดปอม <laughs> ปืนโยนตัวได้ไม่ไปเลยครับ ทุบพัวเลยทุบพัวเลยบอกมึงปื้อวะ ยี่ไม่ตายไป7 ตัวแล้วครับกากยี่ไม่เลยกูตานี้
Got a plan, smooth skin?
ไม่เบื่อไม่เบื่อครับ ตามอะไรที่เรายังมีทีมเวิร์กครับนะมันยังได้เพครับนะ
Wrath.
เฮ้ยอย่านะเว้ย อุ้ย4 3 2 1รีมานาครับ
You really need to run away.
<coughs> โหมดนี้นี่เราต้อง ช่วยกันครับนะ จะมามัวแต่ไรคิวกันไม่ได้ครับมันต้องมีทีมเวิร์กครับ ถ้าบื้อก็ได้ทีมชนะครับ จะตายตอนไรไม่สนใจครับนะครับผม
You got it,
ก็ให้ทีมชนะพ่อครับ ไม่เน้นคิวครับนะ ใครคาไปเลยครับใครลาดลาดไปเลยครับแล้วแต่คุณครับใครลาดได้ใครก็ลาดครับนะใครลาดไม่ได้ก็ไม่ต้องลาดนี่ทำให้มันตายไปครับนะ ให้ทีมชนะดีว่าครับดีว่าตายขาคนเดียวแต่ว่าทีมแพ้ก็ไม่ได้ครับนะไม่มีความหมายครับ โอเคครับฟังนู่นมันออกอะไรนี่ อ๋อเอ็มออกเดอะแบ็กลีเจียนครับนะ มึงเอาปืนมึงเอามาไปปังโอ้โดนทีนิดร้อยจริงครับ เอ้าแล้วปืนตายโอ่งมันนั่นนะตายโอ่งตายในที่ไม่ตายเม็ดเลยทีนี้ เอากูตายป้องกูตายวันนี้กูตายให้ก็ได้ นี่ได้ตัวหนึ่งกันนี่เรียบร้อยครับได้บลิงแล้วไหม2,150น่าจะได้แล้วไหม นี่เซ็ตกูทีเนี้ย
What is it?
มานี่มา นี่บิงครับ เนี่ยป้องไวได้กูลากเลือดจริง
Nothing to give but
เนี่ยลูน่านี่เหลือเท่าไรครับโอ้เหลือเท่านี้ครับตีเดียวตายครับ ทีเดียวตายแน่นอนครับโอ้ยมาทำเป็นสกุงสกิลอย่าปั๊มสกุงสกิล เดี๋ยวใจเดี๋ยวใจ กดปืนแล้วกดบิงปืนแล้ววะ ลืมครับลืม เอานะเตรียมตัวนะเตรียมตัวนะ วาบวาบไปแล้ว <laughs> นี่เพื่อนได้คิวอ่ะเพื่อนได้คิวอ่ะ แหมสุดยอดจริงมึงเอาปืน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 
Absolutely.
ร้อยครับร้อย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  เฮ้ยมันแล้วเว้ย โอ้ยเกมนี้มันการ์ดครับไม่ได้เล่นนานแล้ว ยังมันเหมือนเดิมครับนะ ทำปื้อครับทำปื้อทำปื้อซูมนี่ซูมนี่ทำไม่ได้ก็ได้ครับ กดให้เบือนไปครับ นี่ได้เป็นทางด้านของหนูสโตนแล้วนะครับนะ
Squish fleshy.
เกือบไปเรียกลินเก้นแล้วครับ
Yeah, I heard you.
เดี๋ยวรอก่อนครับตัวไล่นี่เลือดน้อยๆมึงเซ็ตกูแน่ครับเซ็ตแน่นอนครับชุดเดียวไม่เอาครับนะเจียวแบบทีเดียวตายไปเลย อ้าวกดดัดทำไมอะ ไม่เอาไม่ใช่ดัดดัดไหมวะ อ๋อดัดดัดกับตูแหละครับกดดัดครับเหมือนกันนะเหมือนกันนะ <coughs> เฮ้ยวิ่งมาติดดิมึง วิ่งมาติดดิแน่จริงวิ่งมาติดดิแหดบอม เอาเพื่อนเพื่อนเพื่อนอย่าตีกันเองมึงเจ็บไตโอ้ <laughs> งงกับวาเดนบอกงงเบอร์ตีกันเองวะ <laughs> อันนี้ออกเป็นทางด้านของเบอร์เซิร์กมานะครับนะใช่ไหม เอลเดอร์พาราไซครับมา เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวใจครับ เฮ้ยไอ้ฟอร์ม ยานะมึงนะ มึงยานะมึงยานะ โอ้ยนกจิกตีรู้เรื่องเลยครับ ตอนนี้ครับก็สถานการณ์กำลังมองกันไปมองกันมาครับนะบอกมึงยาวบันปืนนักมากมึงยาวปืนมึงยาวปืนวะ โอ้ยแซบครับแซบ เดี๋ยวก่อนนี้ โอ้ยยานาคิวคาร์ดครับนาคิวคาร์ดครับ เฮ้ยอย่าพึ่งเว้ย วู้ฮู้ <laughs> เฮ้ยยานะเว้ยมึงยานะเว้ยเฮ้ยมึงเอาพื้นมึงเอาพื้นมึงเอาพื้น มึงเอาพื้นอุ้ยยาแม่งกดแยกล้างครับ
I like to squish
3 2 1โอเค
Rock and roll.
3 2เฮ้ยตัวได้มาครับตัวได้มาระวังนะโดนทีเดียวร่วงมึงอ่ะ อุ้ยยาโหดครับโหดโหด เราเป็นตัวนูเกอร์ครับ เฮ้ยวัดเชื้อราครับเห็ดปลอม เฮ้ยแมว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 ไม่เล่มครับไม่เล่มครับ น่าวเย็ดปลอม โดนทีนี้เลือดทูเลยครับอย่าพึ่งครอบกูเอาติดไป <laughs> เฮ้ยยานะเว้ยยานะเว้ยยานะเว้ย ครับ เฮ้ยอย่าไปไล่ทุบปืนดิมึงอย่าไปไล่ทุบปืนดิ เหยียดป้อมสกิลเบรดได้ไหนนี่5 4 3 2 1 <coughs> มันบอกอุตส่าห์ใบโคนอนให้เสียกไม่เอาอีกวะไอ้นี่คือเสียกครับ เสียกนี่เสือกไหมนายมันเลยครับ <laughs> โอเคครับออกเป็น รองเท้าไปได้ดีวะรองเท้านี้ก่อนนะอย่ามาลืมเม็ดละกู <coughs> ร้อย ร้อยครับร้อยร้อยร้อยโกโนดมาเพิ่มมึง3 2 1ร้อยการ์ดกับเหยียดปลอม โดนทีนี้ตุบตับตุบตับตุบตับนอนนะไหนเอ้ย <coughs> 5 4 3 2 1เรียบร้อยครับนะ reset เรียบร้อยครับบลิงนะครับบลิง
ระวัง
เขาเรียกโพเซลคีย์ครับ เฮ้ยอย่าด้วย ในฝั่งโน้นนี่มีอะไรบ้างครับ ยังครับยัง
What is it?
เฮ้ยไอ้ยามีแฮกแล้วไอ้มีไอ้นี่นะครับตีเปลี่ยนพลังโจมตีเป็น ไอ้พลังโจมตีเวทนะครับนะตีธรรมดาเป็นเวทครับ ใช่ไหมวะนายมันเลยชื่อได้ไม่รู้ครับลืมไปเม็ดแล้วครับ เฮ้ย วอยไอ้โครโนสวอยเปลดอะไรเนี่ย เฮ้ยย่าเฮ้ยย่าเฮ้ยย่าพันนั้นสุดยอดเลยป่ะวู้ โอ้ยอย่าโดนทีเดียวกูเกือบตายเอาเย็ดฟอร์มเอาบันนี้เอาล่าร้อยครับร้อยร้อย ร้อยครับร้อยร้อยร้อยเอามาสเตอร์คอครับเอ็กเจเวเดเอาเย็นแม่ตายโห้งเองครับ อ๋อทำปื้อครับทำปื้อทำปื้อมึงทำปื้อมึงเอาปื้อมึงเอาปื้อวะมึงเอาปื้อมึงเอาปื้อเย็ดป๊อปมึงเอาปื้อเอาบวกกันใช่ไหมไม่ได้ครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยพลังแครี่ครับสุดยอดครับพี่น้องเออ นั่นได้ร้อยแรงเลยครับ
You got me
<coughs> พอได้บิงทึ่งและนุกครับมันครับ โอ้โห สุดยอดกับทีมเวอร์เอ้ยวางตายเว้ย อ๋ออ๋ออู้ปืนดาเมจมันรุนแรงการครับ ไม่ได้เล่นนานมันรุนแรงขนาดนี้เจียว <laughs> ร่วมเป็นเรื่องปกติแหละครับในปกตินะ ครับตอนนี้ก็ เริ่มมันครับเริ่มมันครับสกอร์นี่ท้าวกันเลยครับนะ บอกมึงคิวกูกูคิวมึงมึงคิวกูกูคิวมึงกลับครับประมาณนั้นเลยนะครับนะ เรารอจังหวะซ่องครับให้บวกส่งพลังสตองเกอร์เขาคิวกันก่อนครับ เรามีบิงครับเราสบายครับ จะไปตอนไหนก็ได้ครับ เฮ้ยเงาปื้อปะเงาปื้อปะ อ้าวเซตกับพันนี้ เซตแล้วเซตแล้วพันนี้เซตโจรแล้ว ที่ซ้ำโอ้ โดนยิงดีนี่แทบจอกครับ โอ้โหสุดยอดครับ เยี่ยมครับ 4 3 2โอ้โหแรงการครับ2 1ขี้แตกครับ <laughs> แม่ร้อยการครับ เอาตีป้อมไปครับตีป้อมไปเดี๋ยวผมแทงให้ เฮ้ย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 ไอ้ไรครับมึงทำไอ้ไรมึงทำไอ้ไรมึงทำไอ้ไร มึงทำไอ้ไรเหยียดผมคอโยนตักตีกูตายเองเหยียดเปลด โอ้โหร้อยการกับแต่ละคนกับแม่เอ้ยแม่ <coughs> ไถนี่ครับไถนี่ต้องออกไอ้ไรแล้วครับ ออกเป็นตึกๆก่อนดีไหมเพิ่มออกหัวใจไปเลยครับร้อยครับ หัวใจกอใหญ่ไปเลยครับ ไม่ต้องเน้นกับความรุนแรงครับผมเน้นเนี่ยมีซูมเล็กน้อยมีซูมเล็กน้อย เอาเพื่อมึงเอาเพื่อมึงเอาเพื่อมึงเอาเพื่อไอ้เหยียดแม่มโดนกัน เอาหัวใจกอใหญ่ไปเลยครับออกแตงในทีมเลยครับไม่สนใจแล้วครับผมครับ <coughs> ลดเวลา ตนาบนอ๋อลบซีซีใช่ไหมอาการซีซีสลงสโล อย่าแต่ไปไกลๆนะครับนะ รถมันเห็นอยู่อันเห็นไหม
วาดวาดระวัง
วาดระวังวะ เอา จีไม่ Y2K กันแม่เลยปันนี้ โอ้โหเหยียดฟอร์มนี่มัน fucking damage bitch เจ็บเจ็บไอ้ย่ากลายเป็นก้อนหินเลยกู โอ้สุดยอดครับ วาเดนนี่ร้อยจริงครับนี่พลังกองแครี่ครับพลังกองแครี่สี่ตัวครับนะหัวใจแครี่ปันนี้เพ่ทีมผม ครับเห็นแรงอย่างกับผู้ชมกับพลังน่ากลัวของทีมแครี่ครับ นกจิกแรงว่ะ <coughs> มันหิวครับมันจิกแรง เอามึนมึน ไม่รู้มุกอะไรวะโอ้ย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 ร้อยครับ โอ้ยอ้าวเฮียทำอะไรกูนี่ มึงเอาพื้มึงเอาพื้กูหวดมึงธรรมดานี่กูหวดมึงธรรมดานี่ไอ้จ้าเจ็บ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  นอนยาว Can't touch this. โคตรใจไปเลยครับไม่รู้ผมออกถูกไหมนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็โทษ เซียนพับเบิลทั้งหลายแหล่ด้วยนะครับเพราะผมก็ลืมไปเม่นแล้วครับไม่ได้เล่นนานจริงนะ <coughs> อุชาอุชาอุชานี่มัน fucking damage fucking damage เพ่เห็นป่ะ ร้อยครับ มึงพื้อวัดหัวเลย <laughs> เฮ้ย วัดสักทีได้ใจโอ้ยร้อยครับร้อย3 4 3 2เอา เฮ้ย เงาพื้อ โอ้ยจ้าไอ้จ้าไอ้จ้า เอาสตันไปก่อนครับ ร้อยกับ3 2 1เฮ้ยอย่าบึงนะเว้ย นี่ไงมันรู้จะบ้างไงป๊อปว่าใครเป็นใครเห็นไหม เห็นไหม นี่ให้มันดูจะบ้างในตีบ่มเกิดแล้วนี่พี่น้อง นี่แม่มันรู้จะบ้างตีบ่มจะตองเกิดแค่ไหน แต่ <laughs> เป็นโมใช่ไหมเม็ดครับ เอาตีดิ พันนั้นแหละสุดยอดเอ็ดพร้อมกูอีตายแล้วกูอีตายแล้ว โอ้มาสเตอร์คอลเอ็กเจเวเดสสุดยอดครับ สุดยอดเลยครับพี่น้อง ร้อยครับร้อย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 ขอบคุณนะครับหน้ามาสเตอร์ออฟอาร์มครับนะที่ว่าให้ลงมาสเตอร์คอลในการซับ damage ให้ผมด้วยครับ ต่อไปก็เกราะเลยครับเบิ่มพลังเกราะให้ตัวเองครับ ฝั่งนู้นนี่มันตีกันร้อยครับไปไปมาเอาต่อไปกู damage 300วาเลยครับ ไม่รู้เหมือนครับ <coughs> อยู่ๆกลายเป็นคน damage stronger ไปตอนไหนไม่รู้ครับ อ๋อเพิ่มพลังโจมตีพื้นฐาน120ครับอ๋อโอเคครับแล้วก็ทำให้ skill ชักนะครับนะชัก skill นะครับนะไม่ใช่ชักอย่างอื่นครับอย่ากินไปไกลนะครับนะทำให้แรงขึ้น 65% ครับนะโอเคครับพี่น้องไม่มีปัญหาครับ เฮ้ย เอาสวยไรนี่สวยไรเหตุปอมึงพื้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 มึง โอ้ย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 ร้อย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 จริงเว้ยร้อยจริงเหยียดพอร้อยร้อยเหยียดเมา ไอ้ไรเต็มไปไม่รู้ครับเยอะแยะตะแปะใกล้ๆครับโอ้ยโอ้ยตีครับตีมึงเอาพื้มึงเอาพื้เลือนมันนิดเดียวเลือนมันนิดเดียวเลือนมันนิดเดียวนี่นี่นี่เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับตายห้องแน่นอนครับสเกลไปเลยครับสเกลสเกลเบอร์เซอร์กันนะโอ้จริงไงสเกลผมนะ
I like to squish fleshy people like you. I got nothing to give but
ให้กับกันเล่นมาแหละครับ เอาที่ไม่ตายวงเลยครับทีนี้ จุกอะไรไปพอมวดตีนะนะถูเลย <laughs> โอเคครับลุยครับลุยครับมันครับ รู้สึกมันในอารมณ์ครับ ไอ้ได้ไอ้ได้ไอ้ได้ของมึง เริ่มร้อยครับเริ่มร้อยครับอ๋อปรับเป็นลดเกาะได้ครับ <coughs> ในศัตรูนี่โดนเกราะลบนะครับ แต่ว่า ผมอยากเอากลอยตัวเองมากกว่าครับแต่ว่าเกราะตัวเอง19เลยครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาจะเท่าไรนะครับนะ
Ground with your blood.
อย่านะเว้ยอย่านะเว้ย
Just a stone throw away.
อ้าวเย็ดปลอมสตันมันนี่เอาตายเองอ่ะบันนั้นนะโอ้ยชามีอะไรทำไมมันต้องมาลุมผมอ่ะ บ้าไหมมึง สตันเลยนี่ ไม่กลัวแล้วนี่พันนี้ เอาบื้อไอ้พร้อมทีมกูนี่พลังเกเป้ มึง มาแทงครับแทงง่ายครับ ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวครับได้ทุกคนครับ เอา
Charlie,
ดูนิวเวิร์ดโอ้โห ทีมผมนี่มันร้อยคาร์ดครับ เฮ้ยเอ็นครับสตันได้แล้วครับ กิ้วกับบวกต่อเลยครับ โอ้เอาบื้อวะเย็ดพร้อม <laughs> ร้อยคาร์ดครับ นี่จะกิ้วกันต่อไหมไม่เอ็นใช่ไหมไม่เอ็นเอ็นเองนะ เอาเรียบร้อยครับทำการเย็ดพร้อมตายโอ้ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องจบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Hero of Newerth Mode Mid War ครับก็ชนะไปเป็น ที่สวยงามครับสำหรับวันนี้ผมนายบูมก็ต้องลากันไปก่อนครับใครที่ว่าอยากชมอยากแลอยากอะไรก็ตามแต่ก็สามารถแลได้ในรายการ OPZ TV วันใน Channel เลยนะครับและสำหรับวันนี้ผมนายบูมต้องลากันไปก่อนครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรกันก็ต้องติดตามชมกันนะครับนะบ๊ายบายครับผม